เอออยู่กับคนรอครับวันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีไปทางช่อง YouTube อู้สงสารเองเจ๊เลยวะ
ไม่
สงสารมันโลนั่นแต่เนี้ยวันนี้พาคนรอไปออกงาน ไปไหน
ครับผม สุรินทร์ครับฝั่งนี้ไปฝั่งสุรินทร์
สุรินทร์ บ้านเตล
บ้านเตล
โนตราที่สเตล
เตล
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องเครื่องเสียงทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจครับ
เฮ้ยตัวสุรินทร์ ตัวสุรินทร์ สุรินทร์
สบายดีพี่น้องทางสปปลาวน้ำเด้อครับจำเรียบซูไม่เอาบองปูนเขมรกัมพูเชียพองอู้สวัสดีมาชั่วโมงเลยสวัสดี <laughs> ปะเราครับ วันนี้ก็อาจารย์อำนวยนะครับ มามาบ้านนะครับ แล้วก็มีทีมงานเครื่องเสียงทางสุรินทร์บ้านเตลครับอ่าเขาน่าจะชอบชอบน้ำเสียงที่อาจารย์อำนวยทำหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
อ่านะ
เขาเขาบอกว่าให้ให้คนอื่นไปแทนไหมไม่ครับต้องการอำนวยอย่างเดียว
ไม่บางทีคือ
ครับ
เราต้องออกตัวก่อนนะว่าวันนี้คือเราไปดูระบบให้ทีมงานเครื่องเสียงเนาะ
อ่าครับ ครับ
แต่ขอออกตัวว่าเราไม่ใช่มืออาชีพนะ
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าแต่ว่า FC คนนี้เขาน่าจะติดตามอาจารย์อำนวย
อ่าใช่ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วก็ชื่นชอบน้ำเสียงของการทำเสียงของอาจารย์อำนวย
ใช่ อ่าใช่ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยน้องชายผมเอง
อ่า
ช่องอำนวย Channel ครับอ่ะเนี่ยขึ้นให้ตรงนี้นี่นี่นี่นะโจตราเลย
ใช่ครับผม เนี่ยตรงนี้
อ่ะไปกดติดตามให้ด้วยแล้วกันครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปที่ตำบลแตลเนาะ
ครับ ครับแต่
บ้านแตลตำบลแตลครับไปเจอกันที่หน้างานครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่นัดกับอาอาจารย์ไว้แล้วครับผมนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้อาจารย์อำนวยอ่าติดตั้งอุปกรณ์
ครับผม
สักนิดหนึ่งอ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับผม
เอ่อ ก็เป็นเจ้าของเครื่องกับน้องชายที่อยากจะปรับปรุง
อ่ะ
เปลี่ยนแปลง เพราะว่าเรามีของแต่ว่าเราก็อยากให้อาจารย์ได้มาดูแลในเรื่องระบบในเรื่องว่าอันไหนที่มันจะโอเคขึ้นนะคะเราก็อยู่ที่บ้านตอนนี้ทีมงานของอาจารย์เดินทางมาถึงแล้วก็ยินดีนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
เราก็จะได้เริ่มต้น
คือ อ่าตอนนี้คือที่ให้อาจารย์อำนวยมาดูแลระบบให้มันมันเป็นเพราะอะไรครับถึงอยากให้อาจารย์อำนวยมาดูแลระบบจูนระบบให้วันนี้
อยากให้ระบบมันดีอะฮะ
มันดีขึ้น
ให้มันดีขึ้น ให้มัน ให้มันแจ่มว่างั้นเถอะให้มันทันสมัยขึ้น
ครับผม อ๋อ
อ่าในส่วนอะไรที่เราอยากจะอัพขึ้น เราก็สามารถที่จะอัพได้เลยให้ ให้ทีมงานอาจารย์ได้อัพขึ้นให้
อ๋อ ครับผม
แล้วเราจะได้มีความรู้ด้วยฮะตรงนี้ที่อาจารย์ได้มาที่บ้านนะคะ
ครับผม ครับผม แต่ต้องออกตัวก่อนนะเจ้าของเครื่องผมผมต้องออกตัวกับเจ้าของเครื่องแล้วพี่น้องทาง YouTube ก่อนนะว่าพวกผมไม่ใช่มืออาชีพนะ
อืม
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นคืออาจารย์ได้เห็นอาจารย์อำนวยทำ sound
ครับ
แล้วชื่นชอบเนาะ
ใช่ฮะใช่ใช่
ครับผมได้เห็นอาจารย์อำนวยทำ sound แล้วชื่นชอบก็เลยติดต่อให้อาจารย์อำนวยมาดูระบบให้อ่ะ
ฮะ ใช่ฮะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังก่อนนะอาจารย์ฟังระบบที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ มาฟัง อ่าใช่ถูกต้อง
คือระบบพื้นๆของของของทีมงานอาจารย์เขาก่อนเนาะ
อ่า ครับ
ว่าเสียงเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราเราอยู่ที่บ้านนาทมเนาะนาทม
นาท่มนาท่มตำบลแตน
นาทม ตำบลแตลอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะให้ฟังชุดนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างอุปกรณ์ของของของอาจารย์เขา เดี๋ยวพามาชมครับมี mix ยามาฮ่านะครับตัวนี้เป็น เอ็ม จี หนึ่งสองสี่ ซี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้แล้วก็มี อี คิว ใช้เนาะ
ใช่ฮะใช้ ใช้
Pro Eurotech ตัวนี้นะครับ
ใช้ใช้ใช้
อ่า แล้วก็เป็น cross ซินกิว่านะครับตัวนี้เป็น cross กี่ทางครับ วันนี้อาจารย์ใช้ไอ้กี่ทางสองทางหรือสามทางสองทางเนาะ
สอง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 
สองทาง
สองหรือสามเขาจำไม่ได้
แล้วก็จะเป็น power ซินกิว่า เอส ห้าพัน ตัวนี้ขับตอนนี้ตอนนี้ต่อเป็นตัวไหนอยู่ครับเสียงกลางหรือบีด
ไม่กลางกลาง
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสลับอีกทีหนึ่ง
อ่าตอนนี้คือใช้ใช้ต่อกลางอยู่นะตัวนี้นะครับแท่นนี้ต่อกลางอยู่ครับ
ใช่ฮะ
แล้วตัวนี้เป็นขับเบสอยู่
ขับเบส
นะฮะแต่ว่าจะสลับว่าปกติตัวนี้จะเป็นขับเบสถูกไหม ปกติถ้าถ้าใช้งานปกติที่เราเคยต่อต่อ
ตัวนี้เบสตัวตัวล่างเป็นเบส
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เบสประจำอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ตัวนี้จะ
แต่อาจารย์เล็กเขาไปสับเมื่อกี้ไปสับเป็นตัวนี้
อ๋ออ่ะอ๋อมันก็เลยสับสนนิดนึงครับผม
แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งอ่าสองพันสี่
ตัวนี้ตัวซิงกิว่าเหมือนกันสองพันสี่
ใช่ใช่มันมีมีสองพันสี่ใช่ตัวสองพันสี่ไว้ไว้
ครับผม
front ไปใช้ front
อ๋อ โอเค ตู้ลำโพงเป็นของค่ายไหนครับ ซื้อมาจากไหนตู้ลำโพง
ให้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 น้องเขาทำให้
อ๋อให้น้องทำให้ดอกลำโพง
ใช่ให้ให้หลานให้หลานชายทำให้
ดอกลำโพงพอจะทราบยี่ห้อไหม
ไม่ทราบค่ะลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้วใช่
อ๋อ อ่ะลืมแล้วครับผม ระบบก็ประมาณนี้อ่ะอาจารย์อำนวย sound check ก่อนก่อนที่เราจะทำ alignment ต่างๆครับผม
เอาซาวไหนดี
ซาวไหนก็ได้
เอากันตรึมเนาะที่ฟังบ่อยๆแล้วกันอ่าฮะ
ครับผม อ่ะครับผม
ครับโอเค
เดี๋ยวให้อาจารย์อำนวยเปิดให้ฟังก่อนนะครับลองเสียงก่อนก่อนที่เราจะ alignment ระบบต่างๆนะครับ สัญญาณไม่เข้าป่ะ
สัญญาณไม่เข้า
อ่ะเข้าแล้ว
จ้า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 
อ๋อข้างเดียวใช่ไหม แค่ข้างเดียวนะครับ
ก่อนปีชนำเตาบองเนือมเนียงเลิงพนมรุง ถ้าพนมทมจังกรุงโอ ทมโอยบาง เพลงละลืมตา ม่วงกุยกรอมสาลา កាច់បកាមយនាងស្រីឆ្នាំនេះផុតទៅនងចនឆ្នាំថ្មីចាត់ក្រមុំនាងស្រីគិតដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុង អង្គលពីបងអើយបកាថាស្លាញ់ស្រីណាណាណានអើយស្រីធរមានផជានឹងឋានទៅស្រតលងបែតឃើញថាប្រាសាទភ្នំរុងគួត្រងម្ដេងធ្វើដល់យ៉ាងណាលឺនាងស្រកគីលបីថាបងមានគូសងសាអាយយឈឺចាត់ឡើងប្រសាថាស្រីងាដឹងដាច់ណើខយល អូយបងមានความសោកនងសង្សារក្រមុំថ្មីបងភ្លេចពីអញ្ញយថាព្រិងស្រីបានដល់ព្រិងនាងវាទាព្រៀបដូចត្រកលក៏មិនកង្វល់គឺដល់លៀងឡើយបកាដែលបងអើយមកនាងដាទុំក្រមខ្នើយក៏មិនอะไรเนียงเลยเลียเฮยกันลอเนอสระตะลุง โอ้ยบองเมียนความโศกน้องสงสารกระหม่อมทำไม บองพลิกเปียอันใหญ่ ปริงสรายเนียงมันดอน ปริงเนีย
อันนี้คือเสียงเดิมๆนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะครับผม อ่า ปกติเบสมันออกมันออกบางอย่างนี้ไหมครับ
ก็บางอยู่นะฮะ ก็แต่แต่ที่นี้สำคัญคือตัวขับเราเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ เราต้องได้เปลี่ยน
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้น้องชายเอาเอาตัวนี้มาขับแทน
อ่า
ขับสับกัน
ครับสับกันเนาะ
ใช่ฮะ ต้องใช้ตัวตัวล่าง
อืม อืมโอเคครับผมอ่ะว่าไงอาจารย์อำนวย
นี่เรา
ก็ฟังดูแล้วก็คือ เสียงกลางเสียงแหลมก็โอเคนิดนึงแต่ต้องปรับเสียงกลางหน่อยเสียงกลางมีความถี่ที่แบบเกินนิดหน่อย
อืม อืม
อ่าแล้วก็เบสไม่ค่อยออก
อืม
เดี๋ยวจะต้องมาทำเบสให้ออกตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับอาจารย์
ครับพอรู้สาเหตุแล้วอ่าครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอฟังอีกทีตอน
อ่าครับผม
alignment เสร็จครับผม
อ่าโอเคครับ
อ่ะฟังอ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ หลังจาก alignment เสร็จนะครับ ก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ
ครับ
ทำตามความสามารถและความรู้ที่เรามีเนาะอาจารย์
อ่าใช่ครับ
ก็อย่างน้อยเราก็ได้มาอธิบายบอกเจ้าของเครื่องให้เขาเข้าใจระบบ เข้าใจพอจะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจอยู่ฮะ
แต่วันนี้มีปัญหา accident นิดนึงเนาะ
ใช่ใช่แต่ไม่
อ่า
เพราะ
เป็นไร เพราะว่าเราเรียนรู้อาจารย์ได้แนะนำ
อ่า
ครับผม
หลายอย่างแล้วเป็นอย่างดีเลย
จริงๆ คือตอนที่ทุกคนดูต้นคลิปก็คือ power มันจะมี สอง ตัว
อ่า
แต่ทีนี้ power ตัวบนมันติดปัญหาอะไรไม่รู้ เสียงมันไม่ออกก็เลยใช้แค่ตัวเดียวตัวนี้นะครับ เบสฝั่งหนึ่ง เสียงกลางฝั่งหนึ่งครับผม
กลางฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ลองดิจิตอล actually ตัวนี้ให้ ให้เจ้าของเครื่องเขาลองให้เทียบฟังดูกับไออนาล็อกเก่า ก็เป็นที่ถูกใจนะครับในน้ำเสียง เสียดายวันนี้ไม่ได้ฟังระบบสเตอร์นะครับ ก็ทำฝั่งเดียวไว้แล้วก็ save save อ่า save อะไรนะเขาเรียก save อะไร preset
Save preset
preset ไว้ให้ลูกค้านะครับให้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 อาจารย์เขาเผื่ออุปกรณ์มาครบ ก็ต่อเอาเลย
อ่า
ตามที่แนะนำเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้แหละ ลองอีกสักเพลงไหม
อ่าเพลงอะไรดี
กันตรึมที่เราลองเหมือนตอน
ใช่ตอนเช้า
อ่า
ตอนอ่า
เออลองลอง
อ่าโอเคโอเค
ที่เราลองเหมือนตอน
ลองเมื่อเช้าดูเนาะ
ได้
ต้นคลิปอ่ะเอากันตรึ
อ่า
อ่าเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
มนั่นแหละฮะ เปรียบเทียบดูครับผม
เป็นที่พอใจนะคะทุกท่าน ถ้ายังไงก็
ฝากด้วยใช่ไหม
อย่าลืมนะฮะ
ครับ
อันนี้กันเองมาก
ครับ
ครับผม
มาดูแลแล้วก็ประทับใจฮะ
กันเองมา อ่าอ่า
นะฮะเพลงเมื่อเช้า ถือว่าเพิ่งมาก็เริ่มสุดยอดแล้ว
อ่ะ ครับผม
อ่า
อ่ะโอเคครับอ่ะจัดเลยอาจารย์
สวัสดีค่ะ จ้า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  ก่อนปีชนำเตาบองเนือมเนียงเลิงพนมรุง ทาพนมทมจังกรุงโอ ทมโอยบาง เพลงละลืมเต้าอังกุยกรอมสาลา ไก่ปากกามอยเนียงสรายชนะ นิพัตโต น้องโจรชนะทำไม จัดกระหม่อมเนียงสไรเกิดดอนไงลังพนมรุง อังกอลปีบองอ้อยปากกาทัสลันสไรนา นานนานอ้อยสไรทรมานพอเจียนงทานต่อสรตะลุง แบ ตะเคยท้า ปราสาทพนมรุ้ง กัวตรงมาเด้งเธอน้อยยังนา ลือเนี่ยสรอกกีละใบท่าบงเมียนผู้สงสารอายุ เชื่อจัดนางประสาถ้าสไรงา នឹងដាច់នៅខយល អូយបងមានความสุขน้องสงสารกระหม่อมทำไม បងភ្លេចពីអញយាយថាព្រេងស្រីបានដល់ព្រេងនាងវាទៀប្រៀបដូចត្រកលក៏មិនកង្វល់គឺដល់លៀងឡើយបកាដែលបងអើយមកនាងណាទុកក្រមខ្នាយក៏មិនអាឡ័យនាងឡើយលីហើយកឡោនស្រកតលំ អូយបងមានความสุขน้องสงสารกระหม่อมทำไม បងភ្លេចពីអញយាយថាព្រេងស្រីនាងបានដល់ព្រេងនាងវាទាប្រៀបដូចត្រកលក៏មិនកង្វល់គឺដល់នាងឡើយបកាដែលបងអើយមកនាងណាទុកក្រមខ្នាយក៏មិនអាឡ័យនាងឡើយលីហើយកឡោនស្រកតលំ
มันก็จะได้ความใสของเสียง แล้วก็ได้ ดี บี เพิ่มขึ้นมาเยอะ
คาราโอเกะหน่อยสิ
พอสมควรนะครับผม
เต้นไหนดีอ่ะผมแสดง
ภารกิจเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
ก็ฝาก
กินได้
ช่อง YouTube อำนวย
Channel
Channel ครับผมอ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้ขึ้น
หน่วย Channel ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เลย <laughs> แล้วก็ขอบคุณอ่า
ขึ้นตรงนี้เลย
ยังไม่ยังไม่ทราบชื่อเลย <laughs> หมออำนาจนะครับผมที่ให้มา
ชื่ออำนาจ
ดูแลระบบให้วันนี้นะครับ
ทดสอบ
อ่ะลองไมค์หน่อยครับผม
ลองใหม่นิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
คนชอบเนาะ
ขึ้นขึ้นเพลงอะไรครับ
เอาเลยผมแสดง
เราโฮมสเด
อ่าพูดพูดไมค์ก่อนก็ได้ครับพูดไมค์ก่อนนะ
ทดสอบใหม่นิดหนึ่งนะฮะก็เป็นคนที่ชอบความสนุกสนานนะฮะที่ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าชอบความสนุกสนาน ก็เลยอยากจะทำอะไร ที่ใจรักนะฮะ ห่มสแบง
อ่ะ กลัวติดลิขสิทธิ์นะครับก็ขอจบ
แทงใจ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม